<laughs> มากอดกันหน่อย <laughs> กอดกันหน่อยนะเอาจุ๊บเหรอ จุ๊บแม่เหรอ จุ๊บหน่อยสิ ไหนเล่นกันหน่อยดิวันนี้ ขอหอมหน่อย หอมแม่ จุ๊บ <laughs> ได้เล่นกันหน่อยดิวันนี้ เป็นยังไง เป็นยังไง ง่วงนอนแล้ว เหรอ แม่ก็เล่นกับโค้ไง ดีไหม ไหนวันนี้เรามาทำความคุ้นเคยกัน หอม ให้หอมเหรอ อย่างเงี้ย Prairie Dog ก็จะเป็นสัตว์ขี้อ้อน ขณะเดียวกันก็จะเป็นสัตว์ขี้งอน ใครเลี้ยงต้องหลง อันนี้บอกเลย นอนแล้ว เขานอนแล้วว่า อะไร อ๋อหนูง่วงเหรอ อ๋อมันดึกใช่ไหม เธอนอนเร็วมากเลย ติดนอนเร็วนะ มันนอนฟันเหยิน โชว์ฟันเหยินได้ดูดู นอนโชว์ฟันเหยินเหรอ ไม่โฟกัสใช่ไหม ไหนก็เล่นกับเขาหน่อย วันนี้ก็ไปข้างนอกไม่อยู่บ้านทั้งวัน นี่ ก็จะพาเขาออกมาเล่นมั่ง นี่ โคก็จะนอนกรง อ๋อ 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 นอนเสียนอน ง่วงก็นอนนะ ฮะ โอเอไหม โอเอไหม โอเอ ก็นอนนอนนอน แล้วเล่นกันหน่อย ความง่วงนะคะ นี่ ไม่ง่วงก็ซน กินกับนอน เป็น Prairie Dog แสนสบายจ้ะ มาถอนใจด้วยว่าถ้าเธอง่วงนอนแล้ว เออ นอนดีๆสิ นอนดีๆอ่ะ กล่อมมา นอนนอนนอน โอเอไหม โอเอมา โอเอ เนี่ยก็จะดูหนัง โคก็นอน แล้วก็เล่นกันวันละหน่อยนะ ให้เวลา ให้เวลา โอเค โอเคไหม โอเคไหม นอนดีๆ ขนุน นอนนอนนอน เอ๊ะ นอนดินอนนอนโอเคนอน ไม่กลัวละไม่กลัวละอ๋อแค่มานอนดูหนังด้วยเฉย ฝันดีนะจ๊ะ บ๊ายบาย